รีบหาด่วนรับซื้อเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 9 พระเศียรใหญ่แบบนี้อันละ10,000 บาทใครมีแบบนี้รีบดูห้ามพลาดนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9ครับนี่คือเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9แบบพระเศียรใหญ่ฟังให้ดีครับแบบพระเศียรใหญ่เหรียญนี้มีความเป็นพิเศษบางเหรียญขายได้อันละหมื่นฟังให้ดีครับบางเหรียญขายได้อันละหมื่นพี่ๆจ๋าดูนะใครที่มีเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9แล้วเป็นพระเศียรใหญ่รุ่นสุดท้ายแบบนี้ครับต้องดูห้ามพลาดครับใครมีเหรียญ10 บาทแบบนี้รบกวนพี่ๆกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับใครมีเหรียญ10 บาทแบบนี้รบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้ฟังให้ดีครับไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้แต่เหรียญแบบนี้มีโอกาสที่จะขายได้ครับเหรียญแบบนี้มีโอกาสที่จะขายได้ใครมีเหรียญ10 บาทแบบนี้รบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับพี่จ๋าสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่โซสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันนะสวัสดีพี่วีครับสวัสดีพี่เวียงครับสวัสดีพี่ไพยนต์จากสระบุรีครับสวัสดีพี่ชายครับสวัสดีครับพี่ธินกรครับสวัสดีพี่เอก สวัสดีพี่สถาพรครับสวัสดีพี่ลำพานครับสวัสดีพี่อาวุธครับสวัสดีพี่เสกสันติคงวิชัยครับสวัสดีพี่จินตนาฮะสวัสดีพี่ประดับครับสวัสดีพี่ขวัญจิตสวัสดี FC ทุกท่านเลยพี่พี่จ๋าพี่พี่จ๋าพี่พี่ท่านใดครับมีเหรียญ10 บาทพระเศียรใหญ่แบบนี้อยู่ที่บ้านรบกวนกด1กดหัวใจรัวๆหน่อยครับ รบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9แบบนี้อันละหมื่นพระเศียรใหญ่แบบนี้อันละ10,000 บาทใครมีเอามาขายผมแต่ต้องดูให้จบแต่ต้องดูให้จบครับสวัสดีทุกท่านครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับบ้านใดครับมีเครื่องกระเบื้องแบบนี้ครับเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับกาน้ำชาไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ฮะกาน้ำชาไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยผมรับซื้อครับผมรับซื้อเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับเบญจรงค์แล้วก็ลายคามแบบนี้เรียกว่าบาทลายคามครับแบบนี้ยินดีรับซื้อ สภาพสมบูรณ์ใบละแสนไม่แตกไม่ร้าวเลยใบละ100,000 บาทมารับเงินสดได้เลยครับเครื่องเงินครับเครื่องเงินครับเครื่องเงินถมด้วยทองแบบนี้ครับหรือว่าเครื่องเงินธรรมดาแบบนี้ครับบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนฟังให้ดีครับผมให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนใครมีขันมีพานนะครับมีเข็มขัดเงินนะฮะมีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นจากเงินที่เกี่ยวกับเงินนะครับของเก่าของโบราณเนี่ย add ไลน์ ID มาครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมาหาผมเนี่ยมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของที่เพื่อนๆส่งมาทางไลน์แล้วยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเพราะตอนนี้นะครับที่เพื่อนๆส่งไลน์มาผมเนี่ยไลน์มันเยอะมากผมตอบเพื่อนๆไม่ทันจริงๆครับเพื่อนๆอย่าลืมครับบ้านใดครับมีพระเครื่องมาบูชาครับไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ฮะผมบอกเพื่อนๆเลยผมยินดีรับเช่าครับให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนใครมีพระเครื่องนะครับพระบูชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอจ้ะส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยจ้ามาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครมีเหรียญ10 บาทพระเศียรใหญ่แบบนี้เหรียญ10 บาทรัชกาลที่9พระเศียรใหญ่แบบนี้หยิบขึ้นมาดูครับหยิบขึ้นมาดูฮะเหรียญ10 บาทแบบนี้แลก10,000แต่บอกก่อนเหรียญที่ผมเอามาให้ดูเป็นเหรียญที่หาโคตรยากเป็นเหรียญที่หาโคตรยากครับไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้ไม่ใช่ทุกเหรียญจะพบเจอได้ง่ายๆครับใครมีเหรียญแบบนี้เอามาขายผมได้นะเอามาขายผมได้ครับมาครับระหว่างรอครับระหว่างรอมีอะไรมาให้ดูนี่คือเหรียญ10 บาทครับ สวัสดีพี่จอหลายใจครับสวัสดีทุกท่านนะสวัสดีพี่เบญจวรรณครับนี่คือเหรียญ10 บาทครับเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9ที่ระลึก100 ปีกรมการขนส่งทหารบกเพื่อนๆพี่ๆดูให้ดีนะใครมีเหรียญ10 บาทแบบนี้ใครมีเหรียญ10 บาทแบบนี้ครับผมยินดีรับซื้อนี่คุณจะเด็ดภาษีครับเขาบอกว่าเอาแต่เนื้อน้ำมากไปน้ำมากไปไม่ต้องดูครับออกไปเลยครับคุณจะเด็ดภาษีฮะน้ำบอกว่าน้ำมากไปไม่ต้องดูครับไม่ต้องดูฮะ FC ของผมขาดพี่ไปตั้งหนึ่งคนผมก็เอาตรงๆนะยอดดูผมก็ไม่ลดลงหรอกครับยอดดูคงไม่ลดลงหรอกฮะถ้าใครที่ขี้เกียจฟังนะรอให้จบไลฟ์ก่อนแล้วค่อยมาฟังเอาอย่างนี้รอให้จบไลฟ์ก่อนแล้วค่อยมาฟังนี่ขนาดรูปตัวจริงยังไม่กล้าใช้รูปตัวจริงเลยพี่จะเด็ดภาษีครับมาครับนี่พี่จ๋าไม่พูดแบบนี้ไม่เอาแบบนี้นะเอาแต่เนื้อ น้ำมากเกินไปครับพี่ต้องอธิบายพี่จ๋าฟังให้ดีถ้าผมมาผมบอกว่าเนี่ยไอเหรียญ10อันเนี้ยผมรับซื้ออันละหมื่นใครมีเอามาขายผมบอกให้นะเนี่ยมันคือการหลอกลวงถ้าไม่อธิบายความเป็นมาความเป็นไปของเหรียญครับฟังให้ดีนะถ้าเราไม่อธิบายความเป็นมาความเป็นไปของเหรียญเราจะไม่รู้เลยครับเราจะไม่รู้เลยนี่อ่ะพี่ๆดูนะนี่คือเหรียญ10 บาทครับเหรียญ10 บาทครบรอบ100 ปีกรมการขนส่งทหารบกเหรียญนี้ผลิตเมื่อวันที่7 กุมภาพันธ์ปี 2548ครับเหรียญ10 บาทแบบนี้อันละหมื่นพี่จารุพัฒน์บอกว่าเมื่อคืนสนุกมากขอบพระคุณพี่จารุพัฒน์ครับเหรียญ10 บาทแบบนี้อันละ10,000ใครมีแบบนี้ผมรับซื้อครับผมรับซื้อนี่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 พี่จ๋าขอแก้ตัวหน่อยนะขอแก้ตัวหน่อยครับ มาจ้ะมาจ้ะนี่พี่ปนัดดาทองดีครับไลน์ใช้ได้หรือส่งให้ดูไม่เห็นตอบหรือสร้างเพจเรียกกระแสพี่ๆจ๋าผมเนี่ยเอาตรงๆนะไม่จำเป็นต้องมาสร้างกระแสให้ตัวเองนะครับทีวีทุกช่องผมไปออกมาแล้วออกมาไม่ต่ำกว่าช่องละ5รอบไม่ต่ำกว่าช่องละ5ครั้งบางรายการผมไปมาแล้ว 4-5 ครั้งอย่างเช่นรายการแฉ GMM ครับถ้าผมเป็นคนหลอกลวงนะไม่มีทางไปได้ถึง7ครั้งครับผมไปรายการแฉไปนับดูนะครับ7ครั้งกันชัยโหนกระแสก็ไปมาแล้วครับสวัสดีทุกท่านครับนี่หลอกลวงหรือเปล่าพี่ๆจ๋าพี่ๆจ๋าพี่ๆช่วยพิมพ์บอกเขาหน่อยครับพี่ๆช่วยพิมพ์บอกพี่เขาหน่อยว่าเพจนี้หลอกลวงหรือเปล่าใครที่ดูอยู่นะฮะพิมพ์ช่วยยืนยันให้ผมหน่อยพิมพ์ช่วยยืนยันให้ผมหน่อยครับว่าผมหลอกลวงหรือเปล่าใครที่ส่งไลน์มาแล้วผมบอกอยู่เป็นประจำครับบอกอยู่ทุกครั้งบอกอยู่ทุกไลน์ว่าใครที่ส่งไลน์มาแล้วผมเปิดอ่านและผมไม่ได้ตอบแสดงว่าของของท่านยังไม่มีราคาเพราะถ้าเกิดตอบกับทุกคนเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆครับมันไม่ไหวจริงๆนะมาครับมาครับนี่นี่นี่ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับนี่ ขอบพระคุณพี่ฝนครับขอบพระคุณพี่สมจิตครับมาครับนี่นี่ฮะดูครับนี่พี่อุ๋ยบอกว่าใครไม่ฟังก็ออกไปความรู้ทั้งนั้นครับนี่พวกพี่สมหวังบอกว่าพวกนี้ชอบเป็นแกะดำอ่ะพี่ๆดูเองครับดูเองฮะนี่ครับนี่พี่สวรรค์บอกว่าใช่แล้วของหาง่ายใครจะซื้อนี่ฮะใครมีแบบนี้นะเอามาขายผมผมยินดีรับซื้อไม่จำเป็นนะครับว่าต้องไอ้นี่ผมยินดีรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอนมาเข้าห้องเรียนกันจ้า เข้าห้องเรียนกันครับพี่เลิศรักบอกว่าไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามากราบงามๆครับกราบงามๆครับพี่จ๋าพี่จ๋านี่คือเหรียญ10 บาทครับนี่คือเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9 100 ปีกรมการขนส่งทหารบกใครมีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับใครมีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อถ้า1เหรียญอันละหมื่น1เหรียญอันละหมื่นครับนี่พี่ๆดูนะอธิบายแบบนี้ยังโดนด่าเลยถ้าไม่อธิบายมันจะไม่โดนด่าหรือไงดูนะครับนี่คือเหรียญ10 บาทแบบแปลกๆเหรียญ10 บาทแบบแปลกๆคือนี่เพื่อนๆพี่ๆดูมันแปลกอย่างนี้ไงมันถึงอันละหมื่นมันไม่ใช่เหรียญธรรมดามันไม่ใช่เหรียญธรรมดาแบบที่พี่ต้องการครับไม่ใช่เหรียญธรรมดาแบบที่พี่ต้องการนี่ฮะนี่ครับพี่ธินกรบอกว่าของตรง ที่คุณแบงค์บอกหายากใช่ครับเหรียญที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็นเหรียญหายากจริงๆนะไม่ใช่เหรียญที่มันหาได้ง่ายๆเพราะถ้าเกิดหาง่ายเนี่ยแบบธรรมดาเหรียญวาระนี้อันละ20แต่อันนี้อันละหมื่น500เท่าครับ500เท่าใครมีแบบนี้เอามาขายผมใครมีแบบนี้นะครับบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะฮะเอามาขายผมยินดีรับซื้อแต่ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นคือนี่ทั้งสองด้านเหมือนกันทั้งสองด้านเหมือนกันแบบนี้อันละ 10,000 บาทครับพี่จ๋าพี่ๆท่านใดครับที่รู้แล้วครับเหรียญ10 บาทรุ่นนี้ขายได้ต้องเป็นแบบ2ด้านรบกวนพิมพ์คำว่า2ด้านแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ รบกวนพิมพ์คำว่า2ด้านแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับมาครับถ้ากลัวถูกหลอกจะมาดูทำไมใช่ใช่ครับใช่ฮะถ้ากลัวถูกหลอกจะมาดูทำไมไม่ต้องมาดูขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่ขวัญจิตครับมาครับมาฮะถ้าหาง่ายป่านนี้คงไม่ขายกันเต็มร้านแล้วใช่ครับนี่ฮะมันไม่ได้หาง่ายมันไม่ได้หาง่ายแต่เหรียญพวกนี้มันมีจริงครับ1เหรียญแรก 10,000 บาท1เหรียญแรก 10,000 บาทครับมาครับดูไม่จบแล้วก็มโนใช่พี่ฝนบางคนเนี่ยดูไม่จบแล้วก็มโนครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่มิตรครับไปครับไปครับมาครับมาครับว้าวก้อยๆพี่หนุ่มรัฐศาสตร์ผมมีหัวหัวด้วยนะนี่โชว์หน่อยขออนุญาตคุยขิงหน่อยผมมีหัวหัวด้วยนะพี่ไม่ได้มีแต่เฉพาะก้อยอย่างเดียวครับนี่ผมมีฝั่งหัวหัวด้วยนะนี่หัวหัวนี่ครับแบบนี้ใครมีเหมือนกันนะผมรับซื้อนะอันละหมื่นผมรับซื้อนะแบบนี้นะแบบนี้เท่านั้นอันละหมื่นอันละหมื่นครับนี่ตอนนี้มันเริ่มมีไวรัสมาอีกแล้วเนี่ยพวกปล่อยเงินกู้นะครับไม่ต้องมัดจำโอนก่อนบอกก่อนนะพวกนี้มันมิจฉาชีพนะครับพวกนี้มันมิจฉาชีพนะนี่มาครับมาครับอันดับต่อไปครับผมมีของแปลกมาให้เพื่อนๆดูผมมีของแปลกมาให้เพื่อนๆดูครับนี่ปกติแล้วจะเจออยู่แต่พิพิธภัณฑ์ ปกติแล้วครับของพวกนี้จะเจอแต่อยู่บนพิพิธภัณฑ์นี่คือกล่องบุหรี่ครับนี่คือกล่องบุหรี่ที่ระลึกครับงานเฉลิมพระชนมพรรษา36พรรษารัชกาลที่6ครับ36พรรษารัชกาลที่6นี่เป็นปีนักษัตริย์มังกรนะครับมีรูปเหรียญรัชกาลที่6นี่เขียนตรงนี้ว่านี่เขียนแบบนี้ครับผมบอกเพื่อนๆเลยนะใครที่มีเครื่องเงินแบบนี้นะครับพวกนี้คือคุณค่าทางประวัติศาสตร์บอกฟังให้ดีครับพวกนี้คือของที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ใครมีพวกนี้เอามาขายผมใครมีพวกนี้เอามาขายผมผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองให้เกินเนื้อเงินหลายๆเท่าครับให้เกินเนื้อเงินหลายๆเท่าครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมเนี่ยคู่นี้ซื้อมาเนี่ย 2-3 หมื่นนะคู่นี้ซื้อมา 2-3 หมื่นครับแบบนี้หายากและขายได้จริงบางบ้านเนี่ยวางทิ้งไว้โดยที่ทุกท่านไม่รู้คุณค่าครับบางบ้านครับวางของพวกนี้ทิ้งไว้โดยที่ไม่รู้คุณค่าของแบบนี้บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะมันมีราคาจริงๆครับอ่ะให้ดูกันชัดๆให้ดูกันชัดๆของมีดูเฉพาะในพิพิธภัณฑ์นะครับของแบบนี้มีเฉพาะในพิพิธภัณฑ์นะใครมีแบบนี้ เก็บรักษาให้ดีครับเก็บรักษาให้ดีแบบนี้ซื้อชุดคู่หนึ่งหลายหลายหมื่นนะครบชุดเนี่ยผมรับซื้อ 50,000 แล้วกันนะใครมีแบบนี้ครบชุดนะครับผมรับซื้อ 50,000 บาทเนี่ยงานเฉลิมพระชนมพรรษา36พรรษาปีมะโรงนักษัตริย์ครับนี่ใครมีแบบนี้เอามาขายผมใครมีแบบนี้เอามาขายผมครับนี่มีของแปลกมาให้ดูมันแปลกจริงๆและมันสามารถขายได้จริงครับใครมีแบบนี้เก็บรักษาให้ดีเก็บรักษาให้ดีครับมาครับอันดับต่อไปครับมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูครับอันดับต่อไปครับ นี่คือแบงค์50 บาทครับนี่คือธนบัตร50 บาทครับที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่ 9 บอกเพื่อนๆพี่ๆนะตรงนี้เลยธนบัตรใบนี้มีความแปลกครับธนบัตรใบนี้มีความแปลกไม่เหมือนกับธนบัตรธรรมดาทั่วไปนี่คืออ่ะพี่ๆดูมันแปลกยังไงดูเอาเองอ่ะดูเอาเองครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ของผมใบนี้เห็นปุ๊บก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยมันแปลกจริงๆนะสภาพเก่าๆแบบนี้ใบนึง 3-4 พันนะสภาพเก่าๆแบบนี้ใบละ 3-4 พันแต่ถ้าใหม่ๆใบละหมื่นครับแต่ถ้าใหม่ๆใบละหมื่นดูดีๆจ้ะดูดีๆจ้ะมาครับมาครับมาครับ ดูดีๆมันผิดปกติตรงไหน FC ช่วยบอกหน่อย FC ช่วยบอกหน่อยเก่าๆแบบนี้ยังขายได้เก่าๆแบบนี้ยังขายได้เลยมาครับมาครับพี่ธินกรบอกว่าลายน้ำพระเศียรกลับยังไม่ใช่ครับพี่มาครับมาครับลองทายกันดูนะฮะลองสังเกตกันดูแบงค์แปลกๆมีจริงแบงค์แปลกๆมีอยู่จริงครับแบงค์แปลกๆมีอยู่จริงนี่ใครมีแบบนี้เอามาขายใหม่ๆซื้อใบละหมื่นใหม่ๆสภาพใหม่ๆเอามาขายผมได้ครับใบละ 10,000 บาทแน่มีคนตอบถูกแล้วขอบพระคุณพี่เลิศรักครับขอบพระคุณพี่มิตรขอบพระคุณพี่สุเนตาครับนี่คือธนบัตร50 บาทรัชกาลที่ 9ขอบคุณพี่ธินกรครับเลขพิมพ์ไม่ปกติเพื่อนๆพี่ๆดูนะเลขพิมพ์ไม่ปกติไม่ปกติยังไงเพื่อนๆพี่ๆดูนี่เลขปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่ด้านล่างใบนี้นะครับมีความผิดปกติคือเลขมาอยู่ที่ด้านบนและสภาพของธนบัตรเนี่ยผ่านการใช้งานมาทุกท่านดูนะครับสภาพผ่านของธนบัตรเนี่ยผ่านการใช้งานมาเป็นสภาพที่เก่าจึงเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าธนบัตรแบบนี้มันได้หลุดลอดออกมาสู่มือประชาชนและได้ผ่านในระบบหมุนเวียนการใช้งานจริงๆเห็นไหมครับตัวเลขมาอยู่ที่ด้านบนแบบนี้ผมรับซื้อนะฟังให้ดีนะครับใหม่ๆ 10,000 บาทใหม่ๆผมรับซื้อ 10,000 บาทครับดูนะครับนี่ฮะนี่ตัวเลขมาอยู่ที่ตรงนี้ครับ capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วพิมพ์คำว่าเลขเคลื่อนให้ผมหน่อยครับมาครับมาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับแบบนี้หายากนะแบบนี้หายากไม่ใช่ทุกใบจะขายได้ไม่ใช่ทุกใบจะขายได้นะครับบอกก่อนเลยนะฮะใครมีของพวกนี้ดูก่อนจะใช้ธนบัตรทุกรุ่นธนบัตรทุกใบมีการพิมพ์มีการทำแบบผิดปกติเยอะแยะมากมายครับแต่ทุกท่านพี่ๆทุกท่านไม่เคยรู้และไม่เคยสังเกตครับมาครับ capture ครับใคร capture แล้วพิมพ์เลขเคลื่อนมาหน่อยครับ มาครับมาครับมาครับนี่เราทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันครับนี่ครับมาครับมาครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปนี่ผมมีสุดยอดเหรียญ10 บาท นี่คือเหรียญ10 บาทครับเหรียญ10 บาทที่ระลึกสมเด็จเจ้าฟ้านักวิจัยเพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่คือเหรียญ10 บาทสมเด็จเจ้าฟ้านักวิจัยเป็นเหรียญ10 บาทที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีสภาพสวยๆผมรับซื้ออันละ30,000ครับใครมีสภาพเหรียญ10 บาทวาระนี้สภาพสวยๆเอามาขายผมได้1เหรียญ30,000 บาทครับ1เหรียญ30,000 บาทแต่ต้องเป็นเหรียญที่สภาพสวยดูนะครับนี่คือเหรียญ10 บาทที่ระลึกสมเด็จเจ้าฟ้านักวิจัยครับดูนะครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จเจ้าฟ้านักวิจัยปีพ.ศ. 24 ตุลาคมปี 29เหรียญนี้มีความสำคัญฟังให้ดีเหรียญนี้มีความสำคัญเพราะสำคัญอย่างไรสำคัญตรงที่ราคาครับ10 บาทแลก30,000ใครมีเหรียญ10 บาทวาระนี้ครับสมเด็จเจ้าฟ้านักวิจัยแล้วเป็นแบบขัดเงาสวยๆแบบนี้เอามาขายผมได้1เหรียญ30,000 บาท1เหรียญ30,000 บาทมารับเงินสดไปได้เลยครับนี่ดูให้ดีนะดูให้ดีนะครับรับแต่แบบขัดเงานะมีราคาเฉพาะขัดเงาอ่ะพี่ๆดูนะนี่คือเหรียญ10อันละ30,000นี่อันนี้อันละ300,000อันนี้เหรียญอันละ300,000 บาทครับนี่คือเหรียญ600 บาทขัดเงาสมเด็จเจ้าฟ้านักวิจัยนี่ใครมีเหรียญสวยๆแบบนี้เอามาขายผมอันละ300,000ใครมีเหรียญสวยๆแบบนี้เอามาขายผม1เหรียญมารับเงินนะครับฟังให้ดีนะครับ1เหรียญท่านจะรับเงินจากผมนะ300,000 บาทนี่เพื่อนๆพี่ๆดูตรงนี้เขียนนะว่า600ครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จเจ้าฟ้านักวิจัย24 ตุลาคมปีพ.ศ. 2529 แบบนี้เอามาขายผมได้คู่นี้330,000 บาทครับคู่นี้ใครมีนะฮะเอามาขายผมได้330,000 บาทยินดีรับซื้อไม่อั้นและไม่จำกัดจำนวนครับไม่อั้นและไม่จำกัดจำนวนพี่ๆจ๋า capture ครับเดี๋ยวผมวางดีๆแล้วพี่ๆ capture ครับ capture ครับ capture ครับ2เหรียญนี้ซื้อรถกระบะได้คันหนึ่ง2เหรียญนี้ซื้อรถมือ2ได้1คันครับ capture ครับนี่คือด้านหน้าครับ capture ครับใคร capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับ มาครับมาครับ capture ครับนี่คือด้านหน้าครับ capture ครับนี่คือด้านหลังครับ capture ครับ capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆมาครับนี่คู่นี้ซื้อรถได้คู่นี้ซื้อรถได้ครับมาครับมาครับ <coughs> ใคร capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆมาครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับมาครับมาครับอันดับต่อไปครับนี่คือเหรียญจีนเหรียญต่างประเทศครับเป็นเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าผมรับซื้อนี่ซื้อทุกวันมีคนเอามาขายทุกวันครับเหรียญจีนเหรียญต่างประเทศแบบนี้ใครมีเอามาขายมารับเงินสดได้เลยใครมีนำเหรียญพวกนี้มาขายแล้วรับเงินสดได้เลยครับสตาร์ทตั้งแต่เหรียญละ 4,000 ถึงเหรียญละ 300,000 สตาร์ทตั้งแต่เหรียญละ 4,000 บาทถึงเหรียญละ 300,000 บาทใครมีแบบนี้เอามาขายผมใครมีแบบนี้เอามาขายผมไม่ต้องไปกู้เงินครับลงทุนธุรกิจนะเลิกสะสมนะครับย้ายบ้านนะของพวกนี้มีค่าของพวกนี้มีค่าสามารถช่วยท่านได้ครับเหรียญจีนอันนี้คือเหรียญไม้เท้านะฮะอันนี้คือเหรียญไม้เท้าที่อยู่ในยุคล่าอาณานิคมของอังกฤษใครที่มีเหรียญต่างประเทศแล้วเป็นรูปผู้หญิงถือไม้เท้าแบบนี้เอามาขายได้มีราคาบางบ้านเจอทีเป็นร้อยเหรียญครับนี่คือเหรียญนายพลหยวนซื้อไข่ครับ แบบนี้ก็มีราคาบางบ้านก็เจอทีละเป็นร้อยเหรียญเหมือนกันนะใครมีแบบนี้นะครับเหรียญจีนแบงค์จีนนะฮะของเก่าของมีค่าทุกชนิดเนี่ยสามารถ add ไลน์ ID ครับสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอนำเหรียญของท่านมาขายได้นำเหรียญของท่านมาขายได้ครับใครมีแบบนี้นะฮะ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาเหรียญจีนเหรียญต่างประเทศอ่ะพี่ๆดูนะเหรียญจีนเหรียญต่างประเทศแบบนี้มีราคาแบบนี้มีราคามีค่าครับมาเอามาได้เลยเอามาได้เลยมารับเงินสดกลับบ้านเลยนะครับบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะครับมารับเงินสดกลับบ้านให้ราคายุติธรรมแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญพวกนี้นะฮะมาแลกเงินสดได้เลยจ้ะเหรียญจีนอันนี้เป็นหัวเล็กนะครับอันนี้เป็นหัวใหญ่รับหมดเลยนะรับทุกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวเล็กหัวใหญ่นะอันละฟังให้ดีครับอันละ 4,000 ถึงเหรียญละ 300,000 บาทราคานี่คือราคาต่อ1เหรียญนะครับราคานี่คือราคาต่อ1เหรียญนะใครมีของพวกนี้นะแล้วอยากจะขายนะ add ไลน์มาได้ add ไลน์มาได้ครับมาครับมาครับมา นี่พี่ๆจ๋าระวังนะตอนนี้นะครับมีพวกมิจฉาชีพนะอ่ะ ดูก่อนกำลังจะบล็อกดูก่อนนะครับนี่พวกมิจฉาชีพนะครับอะไรเนี่ยปล่อยเงินกู้รายเดือนไม่ต้องมัดจำโอนก่อนบอกเลยไอ้พวกนรกพวกนี้มันหลอกลวงไอ้พวกนรกพวกนี้บอกเพื่อนๆพี่ๆนะตรงนี้เลยนะครับมันหลอกลวงอย่าไปเชื่อมันนะนี่ปล่อยเงินกู้รายเดือนไม่ต้องมัดจำรับประกันมันโกหกแน่นอนมันหลอกลวงแน่นอนใครพวกนี้นะบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะอย่าไปกู้เงินพวกนี้โดยเด็ดขาดนะครับอย่าไปกู้เงินพวกนี้โดยเด็ดขาดบอกให้นะเพราะมันจะเสียหายเยอะแยะมากมายครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับมาโรงเรียนเข้ากันแล้วมีพระมาให้ดูมีพระมาให้ดูใครอยากดูพระบ้างครับนี่คือพระรูปหล่อหลวงปู่ทวดทองคำครับรูปหล่อหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเป็นเนื้อทองคำรุ่น111ปีใครมีพระทองคำนะครับบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยผมยินดีรับเช่าพระทองคำให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนเมื่อวานซื้อเหรียญมาเหรียญหนึ่งนะครับ 550,000 ซื้อเหรียญมาเหรียญหนึ่งนะครับ 550,000 บาทนะฮะเหรียญทองคำนะครับรับซื้อเกินล้านทองแน่นอนครับมานี่ครับนี่อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรครับรูปหล่อหลวงพ่อโสธรรุ่น80ปีกรมตำรวจครับเป็นพระเนื้อทองคำเหมือนกันเป็นพระเนื้อทองคำเหมือนกันใครมีพระเครื่องนะครับแบบนี้นะฮะแล้วเป็นพิมพ์ใหญ่กล่องครบใบครบ 130,000 บาทครับฟังดีๆครับเป็นพิมพ์ใหญ่กล่องครบใบครบอันละ 30,000 บาทใครมีแบบนี้นะฮะใครมีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับ 130,000 บาทเอามาได้ไม่ได้รับซื้อแต่พระทองคำนะครับไม่ได้รับซื้อแต่พระทองคำนะครับพระเหล็กก็ซื้อพระทองแดงก็ซื้อเดี๋ยวหยิบให้ดูครับพระทองแดงก็ซื้อนี่คือเหรียญหลวงปู่ทวดครับ นี่คือเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พี่ๆดูสภาพนี่สภาพแบบนี้ปอกมะม่วงได้แบบนี้ผมก็รับซื้อนี่สึกจนไม่เห็นอะไรแล้วครับสึกจนไม่เห็นอะไรแล้วแบบนี้ใครมีนะฮะพระเครื่องนะครับผมยินดีรับเช่านะยินดีรับเช่านะครับนี่คือพระปิดตาหลวงปู่โตครับพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีพระแบบนี้มีราคาพระแบบนี้มีราคาถ้าเต็มฟอร์มเนี่ยองค์หนึ่งสตาร์ทที่ 2-3 หมื่นนะ 3-4 หมื่นนะใครมีนะครับพระแบบนี้นะครับมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับหรือเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาย่านนี่พระคำข้าวครับพระคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงครับมีแบบนี้เอามาขายผมได้นี่อันนี้เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่โตครับอันนี้เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีมีแบบนี้เอามาได้เลยมีแบบนี้เอามาได้เลยอันนี้เป็นเหรียญสมเด็จโตครับเหรียญสมเด็จโตปีพ.ศ. 2517เหรียญรุ่นนี้ผลิตโคตรเยอะเลยนะแต่ได้รับความนิยมแล้วนะครับตอนนี้กำลังมาแรงนะฮะนี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดครับนี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ใครมีแบบนี้เอามาขายผมใครมีแบบนี้เอามาแบ่งให้ผมเช่าบูชานี่มาทีแล้วเป็นกล่องๆแบบนี้มาทีแล้วเป็นกล่องๆแบบนี้พระเก่าพระใหม่พระเลี่ยมทองนะครับผมยินดีรับซื้อนี่ให้พี่ๆดูผมยินดีรับซื้อครับยินดีรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอนนะแบบนี้เอามาขายได้มารับเงินได้เลยครับนี่พี่ๆดูนี่คลาสสิกไหมแบบนี้นะครับยินดีรับเช่านะชิ้นละเป็นหมื่นนะครับชิ้นละเป็นหมื่นนะใครมีแบบนี้นะครับมีแล้วอยากจะขายเอามาให้ผมดูได้เอามาให้ผมดูได้ครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านนี่อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดครับอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดหลังหนังสือใครมีแบบนี้นะเอามาแบ่งได้เอามาแบ่งได้ครับองค์หนึ่งสวยๆองค์หนึ่งหลายๆหมื่นนะองค์หนึ่งสภาพสวยๆนะครับองค์หนึ่งหลายๆหมื่นนะฮะนี่คือรูปหล่อเตารีดหลวงปู่ทวดหลังหนังสือครับแบบนี้สวยๆองค์หนึ่งหลายๆหมื่นบาทจ้ะมาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านมาเข้าห้องเรียนกันดีกว่าเข้าห้องเรียนกันดีกว่าครับ <coughs> มาจ้ามาจ้ามาจ้านี่คือเหรียญ10 บาทครับนี่คือเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9ที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าใครมีเหรียญ10 บาทแล้วเป็นแบบพระเศียรใหญ่แบบนี้หยิบขึ้นมาดูครับหยิบขึ้นมาดูใครมีเหรียญ10 บาทพระเศียรใหญ่รบกวนกด9กดหัวใจรัวๆมาครับ มาเข้าห้องเรียนใครมีเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9แบบนี้ที่เป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้รบกวนกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับมาเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเหรียญ10 บาทแบบนี้อันละหมื่นเหรียญ10 บาทแบบนี้ อันละ 10,000 บาทใครมีเหรียญ10 บาทกด9มาครับ มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะมาครับมาครับของแบบนี้มีจริงและสามารถขายได้จริงใครพบเจอของแบบนี้เอามาแลกเงินสดได้เอามาแลกเงินสดที่ผมได้ครับมาครับมาครับเหรียญแบบนี้มันเป็นเหรียญแปลกและสามารถพบเจอได้จริงๆนะเหรียญพวกนี้มันเป็นเหรียญแปลกและสามารถพบเจอได้จริง1เหรียญฟังให้ดีครับถ้าเป็นแบบที่ผมตามหาหน้าเหรียญเขาจะเขียนว่า10 บาทแบบนี้เอามาแลกได้10 บาทแลก 10,000 ฮะ10 บาทแลก 10,000 บาทครับมาครับมาครับมานี่คือเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9ครับ10 บาทรัชกาลที่9แบบพระเศียรใหญ่แต่วันนี้ผมมีเหรียญ10 บาทแบบแปลกๆไหมเพื่อนๆเห็นคือเหรียญ10 บาทแบบสีเดียวครับคือเหรียญ10 บาทแบบเศียรเดียวพระเศียรใหญ่แบบเศียรเดียวเพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่คือเหรียญ10 บาทครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะจะเขียนราคาว่า10 บาทอยู่ในเหรียญเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับจะเขียนราคาว่า10 บาทอยู่ในเหรียญแต่เหรียญนี้มีขนาดเล็กกว่าเหรียญ10 บาทเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากเขาเอานะครับนี่ไป เขาเอาเหรียญ10 บาทไปปั๊มบนแม่ตาของเหรียญ5 บาท เหรียญนี้ได้รับการรับรองจากบริษัทระดับโลกคือ NGC นะครับนี่ฮะ Stuck on 5 บาท plate นะครับคือพิมพ์เหรียญ10 บนเหรียญ5 บาท เพื่อนๆดูนะ แม่ตาผิดแม่ตาผิดนะครับ ดูนะ ใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับ เหรียญ10 บาทดูนะ ถ้าเป็นแบบพระเศียรใหญ่เนี่ยจะเขียนราคาแบบนี้ว่า 10 บาท ดูนะครับ นี่เปรียบเทียบดูนะ ลักษณะเหมือนกันทุกประการ ลักษณะเหมือนกันทุกประการ ใครเห็นแบบนี้อย่าคิดว่าเหรียญ5 บาทโดยเด็ดขาด อย่าคิดว่าเป็นเหรียญ5 บาทโดยเด็ดขาด เหรียญ10 บาทแบบนี้อันละหมื่น เหรียญ10 บาทแบบนี้อันละหมื่นดูด้านหน้าครับ ด้านหน้านี่ฝั่งพระเศียรเหมือนกันทุกประการเห็นไหมครับ เหมือนกันทุกประการ แต่ผิดกันที่มีสีเหลืองกับไม่มีสีเหลืองครับ ใครพบเจอเหรียญ10 บาทแบบนี้นะฮะก่อนจะหยิบใช้นะ บอกเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เหรียญแบบนี้หาโคตรยากและแม่งขายได้จริงนะ มันขายได้จริงครับ ใครมีเหรียญ10 บาทแบบนี้ เอามาขายผม 10 บาทแบบนี้อ่ะให้ดูชัดๆ อันละหมื่นนี่ฮะนี่เหรียญแท้แน่นอนนะฮะเหรียญแท้แน่นอนได้รับการรับรองจากบริษัท NGC นะครับ MS 65 ครับ1เหรียญ10 บาทแบบนี้อันละหมื่นนี่ให้ดูกันชัดๆนี่ปี 2560 ปี 2560 ครับ ปีเดียวกันเลยนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะ ปีเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันดูครับ ดูด้านหลังครับ ดูด้านหลัง capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วพิมพ์เลข 10 แล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ ส่งสัญญาณให้หน่อยใคร capture แล้วพิมพ์เลข 10 แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับ10 บาทรัชกาลที่ 9 พระเศียรใหญ่อันละหมื่น10 บาทรัชกาลที่ 9 พระเศียรใหญ่อันละหมื่นจ้ามาครับใคร capture แล้วกด เลข 10 แล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับ มาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ มาเรามารับเงินหมื่นไปพร้อมๆกันนี่คือเหรียญ10 บาทด้านหลังครับ มาครับขอบพระคุณครับ นี่คือเหรียญ10 บาทด้านหน้าครับ capture ครับใคร capture แล้วกดพิมพ์เลข 10 แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหนะครับ นี่หายากของแบบนี้มีจริงนะ ของแบบนี้หายากแต่มีจริงครับ และสามารถขายได้จริง ๆ มารับเงินสดได้เลย มารับเงินสดได้เลยนะครับ1เหรียญเนี่ยแลกเงินหมื่นนะ1เหรียญเนี่ยแลกเงินหมื่นนะครับ นี่คือด้านหน้าครับ capture ครับใคร capture แล้วพิมพ์เลข 10 แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับ มาขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับ มาครับมาครับ มาจากเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 9 นี่ใครมีเหรียญ10 บาทแบบนี้ ใครที่มี เหรียญ10 บาทแบบนี้ดูให้ดี ดูให้ดี มีราคาอันละหมื่น มีราคาอันละหมื่น ใครมีเหรียญ10 บาทแบบพระเศียรใหญ่นะครับ ดูให้ดีนะ เป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญ10 บาทที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีต้องดูห้ามนำไปใช้นะครับ เพราะ 10 บาทเนี่ยแลก10,000ราคาพุ่งไปถึง 1,000 เท่าเลยนะครับ ของแบบนี้มีอยู่จริงขอเพียงแค่เพื่อนๆเปิดใจครับ รับฟังฮะของพวกนี้ มันอยู่ในชีวิตประจำวันแต่ทุกท่านไม่เคยสังเกตเท่านั้นเองครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมาเนี่ยมีราคาผมจะรีบตอบกลับนะครับแต่ถ้าเกิดของทุกท่านที่ทุกท่านส่งมาทางไลน์แล้วไม่มีราคากราบขออภัยครับกราบขออภัยมาณที่นี้ครับขออนุญาตเปิดไลน์ดูอย่างเดียวเพราะตอนนี้นะครับไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับของเก่าของมีค่าร้านเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านจ่ายทุกท่านด้วยเงินสดแน่นอนสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านเลยครับมาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทั้ง 1,100 ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ